ตรงนี้หัว นี่ตัว นี่หัวใจเด็กเต้นนะคะ มีคนเดียวแน่ๆ มีชีวิตอยู่ดี นี่กลับมาที่หัว นี่คือเขาขยับตัวเอง เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้โตมากจนคุณแม่รู้สึกตอนเขาขยับนะคะ สักเดือนหน้าคุณแม่จะรู้สึก นี่แนวกระดูกสันหลังลูกนะคะ
เขาก็พลิกไปมาไปมาเหรอคะ
เขาอ่าเขาก็ดิ้นไปดิ้นมาได้ค่ะ
อืมแต่ยังไม่รู้สึกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องรอเขาโตกว่านี้อีกนิดนึง นี่คือเขาดิ้นเองหมออยู่นิ่งๆนะคะ ตรงที่กระพริบน้อยๆนี่คือหัวใจเขาเต้น อ่านี่กระเด้งได้ อันนี้ท้องลูกนะคะ เดี๋ยวใช้คำนวณน้ำหนักของวันนี้ ยังไม่เห็นเพศค่ะ อวัยวะเพศยังเล็กนะคะ นี่คือกระดูกต้นขา จากอัลตราซาวด์ก็ได้สี่เดือนเศษๆนี่แหละนะคะ
ดูประมาณนี้ดูได้ว่าลูกสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
เอ่อ
ยัง
รายละเอียดลูกยังไม่ชัดค่ะ
อ่
อ๋อ
เพราะยังไม่ได้ใหญ่มาก
า
รกอยู่ด้านหลังปกติดี อีกสักเดือนสองเดือนจะพอเห็นอวัยวะหลัก
อืมค่ะ
ๆ อันนี้หัวนี่ตัวนะคะ แล้วก็วันนี้เด็กในท้องน้ำหนักตัวได้สองร้อย